แต่นี่ถ้าเกิดว่าแต่โบยังไม่ได้พูดอะไร
ไม่จะให้ดูร้านหม่าล่า
อ๋อ แล้วทำไมถ้าพูดถึงคำนั้นทำไมแจ้ถึงจะต้องแบบกระทืบทุกคนมันเป็นยังไงเอ่ย
พวกมึงน่ากระทืบไง
อ๋อโอเคโอเคโอเค
นี่ดูต้องตามกฎหมายแล้ว
พูดคำหนึ่ง
เขาเป็นมาดูร้านหม่าล่าก่อน อ๋อ
ให้พูดกับแจ้หน่อย ทำหน่อย ขอแค่ครั้งเดียว
ไปแกล้งเขา
สวัสดีเอางี้เธอพีชีพให้โบหน่อยโบไม่มีคลิปลงเธอพูด
ภรรยาพี่ธนิน
พูดอีกรอบนึง
ไม่เป็นไรนะ
สุธีเร็ว
บ้านแจ้สวยมากนะ
เป็นเหี้ยอะไรพี่โบพูดดิ
ไม่เดี๋ยวต้องให้พี่โบพูด
พี่โบกล้าพูด
ธนิน
พูดได้หน่อย
ภรรยาพี่ธนิน
สุธีก็ไม่เป็น